ไอ้เจมันล่างแม่งลำเนี่ยปะนั่นน้องเนี่ยมีลำเนี่ย
เออนะหรือว่าเป็นเรือ อันนี้เขาซื้อไว้ไหนเป็นเรือที่สอง
ไม่รู้ว่าเจ้าของอยู่ไหนวะ
กลับแล้ว
ไปไหนวะกลับแล้ว
เอาลง ไม่ได้ไง ได้เลยนะ แจ็คพอต400 440ถอนเลย
ตั้งไว้ให้มันเลย เอาแบบนี้นะเหมือนมอไซค์เนาะ ไปรับนู่นเลยนะ
โอ้ยเอียงจะล้มจะล้ม ค่อยๆเล่นดูทรงไปก่อน จังหวะ เราไม่คุ้นกับมัน
ลุงที่ตกเป็ดบอกว่ากูไม่ได้ละปลาเปิด แล้วก็ที่ดูเราก็ต้องไปเล่นอันนี้ต่อครับไหนวะ ตายแล้วมีน้ำแบบสด อะไร
ที่ดูตัวนี้นี่มันซ้อนได้ไหม
ได้นี่
มันเป็นเรือนั่งกี่คน
สองคน
งดทำไม
ป้าเอาลำนี้ขึ้นก่อนดีกว่าไปไม่เสียเวลา ไป เดี๋ยวลำนู้นขึ้นรถเอ็ม
เราจะขึ้นลำเนี่ยเหรอ ขึ้นเนี่ยเหรอ
ลำนี้ขึ้น
ตรงนี้นะไม่ต้องบอกนะ
เออเดี๋ยวให้หนึ่งมาส่ง ก็มันไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวถ่ายน้ำมันออกเปลี่ยนหัวเทียนใช่ปะ
จะล่วงอ่ะ ช่วยยาก
ครั้งแรกเนี่ย
ไปลุกขึ้น